สวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับ กับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็น พระนาคปก นะครับพระนาคปกนี่เป็น กูนาดูนนะครับตีก็ต้องตีลงทางกูนาดูนนั่นแหละ นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินนะดูสวยดีนะดูสวยดี นะครับดูสวยดีอยู่ พระกูนาดูนนี่ก็เป็นพระยุทธวานะครับเป็นพระยุทธวา นะครับอายุพระก็เป็นพันปีอะนะครับ พันกว่าปีอะไรประมาณเนี้ย นะครับบางทีก็มีหลายโซนหลายเนื้อ นะครับมีหลายโซนหลายเนื้อนะครับ ก็ ราคาก็แล้วแต่เจ้าของนะครับไม่เหมือนกันหรอก นะครับแล้วแต่เจ้าของ นะครับแล้วแต่ความชอบเนาะ อยู่กับผมก็ไม่แพงหรอกฮะ นะครับแต่ก็ อยู่ที่ความชอบด้วยนะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่านะ ครับว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่าแต่ส่วนตัวดูอย่างนี้สวยดีนะครับ อย่างนี้ดูสวยดี ดูมันดูสนุกดี นะครับพระกุณาดูก็จะมีพวกพระแผงตัดนะครับพวกพิมพ์นาคปก นะครับก็มีอยู่หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับมีอยู่หลายๆอย่างเหมือนกัน นะครับเพราะว่า พวกนี้เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ เก่า นะครับเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะเก่าอย่างแผงใหญ่เนี่ยเราจะไม่ห้อยหมดก็ไม่ไหวหรอก นะครับเพราะว่าแผงใหญ่เขาจะตัดแบ่งนะครับแต่ถ้าเป็นนาคปกนี่จะเป็นองค์เดียว นะครับแยกกันนะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับองค์ใหญ่กว่านี้ก็มีองค์เล็กกว่านี้ก็มี นะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ขนาดพระอาจจะไม่เท่ากันนะ ครับแล้วแต่ขนาดพระอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นก็ ดูครับพิจารณาเอาว่าชอบไม่ชอบนะบางทีเนาะ นะครับบางทีเราก็พิจารณาเอาว่าชอบไม่ชอบ นะครับแต่ส่วนตัวก็ผมว่าดูเก่าดีนะครับดูเก่าดูมันดีนะครับเนื้อสวยดีดูมันดี นะครับ นี่ฮะ เป็นพิมพ์นาคปกนะครับกูนาดูนี่กูนาดูนครับ นะครับตีหลวงกูนาดูนแหละ มหาสารคามครับ เป็นพระกู่พระเก่านะครับติดทางไหนครับนาคปกก็ปกป้องคุ้มครองป้องกัน นะครับ สายเหนียวคงกระพัน นะครับแล้วก็พวกนี้ก็พุทธคุณครอบอยู่แล้วนะครับพุทธคุณพวกนี้ก็ครอบจักรวาลอยู่แล้ว นะครับ กรุนาดูน นะครับก็ถ้าสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเปิดราคาไม่แพงหรอก เปิดราคาไม่แพงหรอก นะครับเนาะ ถ้ามีใครชอบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่จะมีอะไรมาถ่ายชมใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ